แกรนแล้ว
<laughs>
อ่ะพูดเลยสิลูก
เป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้างเอาวันนี้บรรยากาศ
พูดหน่อย
เออคลึกครื้นค่ะ ก็มีเอ่อคนมาร่วมงานเยอะมากเลย
เออ
ก็เป็นงานครบรอบ สิบเจ็ด ปีนะคะ ของ Grand Center Point
อ่าวันนี้มาในลุคอะไรคะ
วิงวิง
ลุค like a girl
แหละ
Look look like a boy
เออ
ฮะ
มัดผม
พี่หลิงอ่ะ
เออครับผมเหรอ
มัดผมฮะ
พี่หลิงมาลุคอะไรพี่หลิงมาลุคอะไร
มาในนุกวิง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 ทั้งตัว
นี
มัดผมเบา
่
เออ
สวยงาม
ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าโรงแรมเปิดใหม่ด้วยแล้วก็เป็นแบบให้เช่าด้วยเนาะอ่าเราอยากฝากนิดนึงละกันมาร่วมแสดงความยินดีอวยพร
ๆอวยพรโรงแรม
อวยพรหน่อย
ขอให้โรงแรม Grand Central Point กิจการรุ่งเรือง
ห้องเต็มตลอดเวลาเนาะเออ
ห้องเต็ม
ห้องเต็มตลอดเวลา
ห้องห้องเต็มตลอดเวลาคะแนนเต็มห้าเอาไปเลยห้า
ใช่ค่ะ
เออ
บริการประทับใจอยู่คู่คนไทยไปนานๆ
ใช่ ใช่ค่ะ ที่หลิงหลิงได้พูดไปหมดแล้ว ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็ลูกค้าเยอะ
เออถ้าเขาอยากได้พรีเซนเตอร์นี่ยังไงดีคะ
เออ
หลิงออมได้ไหม
ๆติดต่อ คุณแหม่มค่ะ คุณแหม่มช่องสามหัวหัวไอจีเลย
ได้เลย อ่า
เรารีวิวโรงแรมเก่งมากเรารีวิวโรงแรมเก่งมาก
หล่อไหมคะ
ไม่รู้
รีวิวไว้
ไม่รอบนี้แหละเราต้องบอกว่าเออทำได้ค่ะเผื่อเขาจะ
อ๋อ
เรียกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์
ประทับใจอะไร
ค่ะ
ประทับใจห้องสวยมากเมื่อกี้แต่งหน้าในห้องห้องสวยมากค่ะแล้วก็ห้องห้องกว้างเห็นวิวสวย
เออ
เตียงนุ่มนอนสบาย
ใช่ได้ได้นอนห้านาทีสิบนาที
นี่
นุ่มสบาย
เห็นไหมล่ะอ่ะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นกระแสคู่จิ้นแบบมาแรงสุดเนาะคู่เราเนาะหลิงกับออม
อืม
ทำงานทุกวันนะลูก
ทำงานทำงานทุกวันค่ะ
อ่าไหว้พระค่ะ
ทำงานทุกวันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะนะ
ถือว่าได้นี่ฉายาคู่จิ้นพันล้าน
ว้ายนะคุณนะ
เพราะเราไปได้นี่มาไงรางวัลอะไรนะเออ
มูลค่าสื่อ
มูลค่าสื่อ
เออ
อ๋อ
รวมกันเป็นพันล้าน
จริงเหรอ
ที่หนึ่งกับที่สองอะเหรอ
จริง
ใช่ติด
ใช่
top หนึ่ง top สองเลย
เราได้อันดับหนึ่งกับอันดับสองนะ
นั่น
เนี่ยน้องออมนี่น้องออม
รู้
มูลค่า
เช็ค
ยัง
พันล้านเลยเหรอ
มูลค่าสื่อ
ใช่
พี่หลิงไม่เปิดโซเชียลแน่นอนดู
เขาวัดจากมูลค่านั่นแหละว่าแบบว่า engage อะไรต่างๆเวลาเราไป
เออ
ใช
ออกงาน
อ๋อ
่
ก็คือคนดูเยอะก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ปารีสแฟชั่นวีคล่าสุด
ใช
engage ของเราด้วย
่
engage ของสื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม
อ่
รวมๆกันก็
เขาบอกว่าเป็น
า
มูลค่าสื่อเยอะ
คู่จิ้นพันล้านเลย คุณหลิงคุณคุณคุณยังงงๆ
คู่ คู่
ตอนนี้ตอนนี้น้อง
อยู่นะ
ไม่ใช่หลิง
ตอบหรือนักข่าวตอบไม่รู้
คือเราไม่ค่อยอันนี้ไงแต่ว่าหลิงเชื่อหลิงเชื่อว่าคู่อื่นก็พันล้านเหมือนกัน
ไม่ได้ดูโซเชียลอ๋อ อืมอ่ะ
ใช
เออ
น้องออม่ น้องออมเป็นยังไงบ้างพอเรารู้ข่าว
ออม
ก็ก็ดีใจค่ะ จริงๆจริงๆเอ่อ
ใช่
ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบช่วยช่วยช่วยเหลือเราอะไรอย่าง
มาช่ว ยใช
อ๋อ
เงี้ยค่ะใช่
่ แต่จริง
เห็นมูลค่าแล้วตกใจไหมคะน้องออม
ตอนแรกพูดตรงๆว่าไม่รู้
ตกใจ
เออ
ตกใจเนาะตอนนี้ก็ตกใจ
ใช่
พอรู้ตอนนี้
ไม่รู้เลย พอตอนนี้รู้ก็อ๋อตกใจ
ตกใจ
เออตกใจยังไงเวลา
เออ
ต้อง
ตกใจ
ไม่ได้วันนี้เราติดแบรนด์
อ๋อโอเคติดสวยโอเ
เออ
แต่
ค
เราเรา
ดีใจนะ
ดีใจค่ะดีใจ
ดีใจอย่างน้องออมเป็นที่หนึ่งเลยพี่หลิงเป็นที่สอง
จริงๆหลิงคิดว่าแค่คนไทยได้ได้ได้ไปไกลถึงต่างประเทศแล้วก็
ใช่ จัด
มันก็ดีมาก
อ่า
แค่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 เป็นประเทศไทยอ่ะก็ก็ดีแล้วใช
เออ
อืม่
คือคือ เขาเรียกว่า ปีที่ผ่านมาดาราไทยได้ไป
ต่างประเทศ
ได้ไปต่างประเทศเยอะขึ้น
เยอะ
อืม
ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่แบบโอ้หลิงดีใจแล้วแล้วก็ถ้าถ้าเรา
อืมอืมอืม
เอ่อถ้าเราเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าให้กับ
เออ
ให้กับ แบรนด์ต่างๆได้ก็ก็ยิ่งดียิ่งดีใจ
อืม เออ
แล้วมันก็แสดงให้เห็นด้วยว่าแบบ industry แบบวงการบันเทิงของไทยมันแบบไปไปไปไกลแล้วไปไกลขึ้น
อืมเพราะว่าไม่ว่าจะไป ไม่ว่าจะไปกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมูลค่าสื่อมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
จริงใช่
ไม่รู้ถือว่าดี
ใช่ไหม
เออพี่หลิงสรุปรู้เพิ่งรู้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะไม่ค่อยเล่นโซเชียล ใช่พี่พูดหนูตกใจแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
ตกใจนะเนี่ย
อึ้งไหมพอแบบว่ามันหลักพันล้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะ เราจะขนาดนี้เลยเหรอ
เออแต่ปีนี้ก็เราสองคนนี้ก็มีไปอีกหลายประเทศเลย
อืม
รวมๆเกือบยี่สิบประเทศเลยทั่วโลกที่เราต้องเดินทางไปตรงนี้ยังไงบ้าง
แต่การทำหน้างงนะตอนนี้ยี่สิบประเทศ
ประเทศประเทศเชียงใหม่ประเทศภูเก็ตประเทศขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีหลายประเทศที่ติดต่อมา
อ๋อ
เออ
ไอ้ไม่ใช่ประเทศค่ะ
เอาเหรอ
ไอ้จังหวัดค่ะ
อ๋อเหรอ
มีหลายประเทศใช่ไหมลูกที่เราจะต้องไปในปีนี้คราวนี้
มีอีกไหมที่
มีก็ขอนแก่นบ้างกรุงเทพบ้างเชียงใหม่บ้าง
ประเทศประเทศลูก
ประเทศ หรือว่าบอกยังไม่ได้
เอาใหญ่แล้วนะหลิงนะเดี๋ยวนี้นะ
เป็นททท
อ่
เที่ยว
เอ
า
ไม่ก็
อ
นี่ต้องการท่องเที่ยวไทยต้องฟื้นฟูก่อน
เรื่อย
เออ
กลายเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
สรุปได้ตอบยัง
อย่าง
ๆว่า
ได้ตอบยังว่าเออมีอีกหลายประเทศไหม
มีมีไปหลายประเทศ
หรือว่าบอกไม่ได้
อ๋อมีมีค่ะ
ค่ะมีไปหลายประเทศที่ผ่านมาก็ไปมาหลายประเทศแล้วก็ไม่เอ่ออยากจะไปอีกอยากจะไปหาแฟนๆอีกในหลายๆประเทศเลยถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ดีค่ะ
เออทั่วโลกก็คือเราพร้อมที่จะไปเลย
พร้อมค่ะ
เออชอบทำงานกันเนาะ
ชอบทำงานมากเลยค่ะ I love my job we love my job we love our job
วันหนึ่ง สามารถทำได้สี่งานจ้างได้นะคะ
ทำได้สี่งานต่อวัน
สี่งานนะคะวันหนึ่ง
โอ
พวกเราสามารถวิ่งได้สามสี่งานเลย
้ คือตั้งแต่กี่โมงเริ่มตั้งแต่กี่โมง
หกหกโมงเช้าถึงถึง
หกโมงเช้า ถึงหกโมงถึง
เที่ยงคืน
สี่ทุ่ม เที่ยงคืน
อืม
พี่หลิงได้ถึงเที่ยงคืนนอนสี่ทุ่ม
คือเราเราเราเคยเที่ยงคืนกันนี่นาเราเคยเคยเที่ยง
อืมมันต้องนอนไวไหมต้องนอนเร็วไหม
เอ่อการพักผ่อน จริงๆก็จำเป็นแต่ว่าถ้าถามว่ามีงานเข้ามาเราก็เราก็แอบเงียบแอบหนีเอาก็ได้
เออ อืมแต่ถ้าสี่งานก็ไหว
หลิงเคยมากสุดสี่งาน
ต่อวัน
ใช่พี่หลิงสิ
ก็ทำได้เนาะพี่หลิงเนาะ
ทำได้หนูทำได้หนูชอบทำงาน
มีเวลานอนใช่ไหมพี่ห
ใช่ค่ะ
ลิง
We love our job ค่ะ
เออ
ถ้าจะไปต่างประเทศเนี่ยคือสามารถวิ่งได้วันละสามประเทศเลย
ถ้าไปต่างประเทศก็สามารถทำได้รอบละสี่งานเหมือนกัน
เออเราก็สู้เหมือนกัน
เพราะว่าเวลา มีค่า นอนไม่ค่อยพอวันนี้ช้าๆหน่อย
เออ
ใช่การนอนเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
เรื่องของปัจจุบันนี่แหละดีแล้ว
เราทุกคนต่างเคยนอนมาแล้ว
เราเคยเราเคยนอนมาแล้วใช่ครับ
เออ อ่ะ พี่ถามพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งมีงานงานล่าสุดงานงานนิวเยีย ที่พวกเราไปออกแล้วมีแบบ
นิวเยียค่ะ
มีเขาไปตีข่าวถึงสื่อเกาหลีไปตีข่าวเออมันมีแบบภาพไม่รู้ว่าเป็นมุมหรืออะไรยังไง
อ๋อ
คืออะไรคะ
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องเขา
อันนี้หลิงไม่รู้
ของออเออของออม
เอง
พี่ออมของพี่ออม
ใช่คือว่ามีแฟนคลับคนหนึ่งอ่ะเขาเหมือนเขาจะแปะมือเรา
จะแปะมืออา
เออจากไอฮาร์ทจากไอฮาร์ท
แล้วว่าแล้วว่ามุมมุมมุมกล้องอ่ะเหมือนกับว่าจะจะดูออกมาทำให้เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งแฟนคลับท่านนั้นเขาก็ออกมาขอโทษแล้วที่ทำให้เข้าใจผิดแต่จริงๆ
เออ เออ
อืมอืมอืม
วันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ
อ๋อ
เขาน่ารักทั้งกับออมแล้วก็กับหลิงด้วยแล้วก็
อ่า
อืม
เออเขาเอ็นดูพวกเรามาตลอดเลยวันนั้นนะคะก็เลยคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
วันนั้นไม่ได้โดนตัวเรามันเป็นมุมกล้อง
ใช่ค่ะวันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเหมือนเอาว่าพอคนที่แบบไม่เคยขึ้นเวทีขึ้นเวทีอ่ะเขาอาจจะทำตัวเลิ่กลั่กแบบโอ้จะจะจะแตะมือไม่แตะ
เออเออเออตื่นเต้น
เออเรียกว่า
มืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหตุสุดวิสัยอะไรอย่างนี้
ใช่มันไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเลยนะพี่บนเวทีอ่ะก็เลยแบบอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
ตอนเห็น
เลย
อืม
ตอนเห็นที่แบบว่าสื่อเกาหลีเขาไปตีข่าวตอนนั้นเราตกใจไหมลูกว่าเป็นเรื่อง
ก็ตกใจแล้วก็แบบอุ้ยเขาจะโดนอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ออกมาเหมือนเหมือนอันเนี้ยไม่ได้ตามต่อว่าแบบเขาคือรู้ว่าเขาออกมาบอกออกมาชี้แจงแต่ว่าใช่ไม่ไม่รู้ว่ายังไงต่อแต่ว่าไม่มีเรื่องอะไรเลยค่ะไม่ต้องห่วง
เออ เป็นห่วงไหมเพราะว่าแฟนคลับก็แฟนคลับก็น่าจะแบบรู้สึกไม่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะ
เออจริงๆออมเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลอยู่แล้วค่ะถ้าทุกคนได้ฟังเหตุผลก็
เออจะไม่มีอะไรเนาะเคลียร์จบ
ใช่ไม่มีอะไรค่ะ
เออ
อืม เราให้ของขวัญมาแล้วเหรอ
เอามาแล้วเหรอ
ของขวัญมาแล้วเหรอ
เมื่อกี้สดๆร้อนๆเกิดขึ้นค่ะ
ว้าย
วันนี้เลยเหรอ
วันนี้เลย
หนึ่งเดือนเต็ม <laughs> หนึ่งเดือนเต็ม
พอดีว่า
หนึ่งเดือนเต็ม ย้อนมานิดนึง
ว่าไป
แต่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แกะยัง
เพราะว่ามันไม่มีขายในไทยอะค่ะก็
เอ
เออ
เลย
อ
ต้อง pre-order
rare item
ก็เลยต้อง pre-order มาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านก็ยังหาไม่เจอก็เลยต้องฝากเขาซื้อมาหลายต่ออยู่
เออ เออตอนนี้แกะแกะเรียบร้อยแล้ว
เออ
แก่แล้ว
เออเป็นยังไงบ้างคะพี่หลิงพูดความรู้สึกหน่อย เป็นของขวัญ
ตกใจเหมือนกัน
เออ
หมายถึงว่า
ตกใจที่
<laughs> หรือว่าตกใจหรือว่าอะไรนะ
เออ
ก็คือดีใจนั่นแหละคือเราเราก็ไม่คิดว่าน้องคือมันเลยมานาน
เออเออเออ มันเลยมานานหรอ
ไม่พี่อาจจะคิดว่าเบี้ยวหรือเปล่า
จนเรา จนเราลืมไม่ไม่คือเราลืมไปแล้วคือด้วยที่ว่าเรา
วิเลตวิเลต
อืม
ทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงานเหมือนเหมือนวันปกติอยู่ดีๆน้องออมก็เดินมาบอกว่ามีของขวัญจะให้เจ้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เราก็เลยฮะ ของขวัญอะไรอ่ะเนื่องในโอกาสอะไรอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
แล้วก็ยื่นเลย
เออ
ก็เลยนึกขึ้นได้ใช่
น้อง น้องก็ใส่ใจไงน้องเขายังใส่ใจอยู่
ใช่ ก็ดีใจดีใจมากดีใจ
ดีใจ
โอเค
โอเคค่ะ
ได้ค่ะอ่ะ insert หน่อยลูก
งานรีบงานรีบ
LingOrm LingOrm ก็ไม่พีหน่อย